จากหน่อยนึงแน่ว่าสั่นนะคะ บอกว่ามากหลาย ผู้ใดสิร้องซอยดังๆเนี่ยเนาะเพลงนี้ อายกมือจักหน่อยนึงค่ะ <laughs> โทรหาแน่เด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอ อายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ เสียใจแท้เด้ จึงเทใจโอบเรื่อยมา เป็นที่ปรึกษา คอยปรับทุกเวลาวุ่นใจ จากพ่อแม่มา ที่พึ่งเดียวคืออายถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจหาตามเป็นเงา เบอร์เขาเวลาเดิม ช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน เป็นวิตามิน สร้างภูมิคุ้มกันความเหงา บ่ได้ฟังเสียงคือจำบ่ได้ขี้เขา คือท้อ กับความเหงา นั่งเฝ้ามือถือคือบ้า โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่ใจเจ้าจำมีผู้อยู่นำย่านไอทำเป็นลืมเวลา มีเรื่องอยากถามเก็บไว้นานยานใจอ่อนล้า เอาไว้ บ่ได้โทรหา ค่อยปรึกษากันสอง คน ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ยัง ไม่ลืมนะคะบทเพลงแรกในชีวิตของต่าย อรทัยนะคะจนถึงวันนี้นะคะทุกท่านก็ยัง เอ่ยถึงชื่อนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับเส้นทางเดินที่เปิดโอกาสให้อบอุ่นมากจนถึงวันนี้นะคะอีกช่วงหนึ่ง